ไก่ไข่นะครับมีโรคเยอะนะครับ เราสามารถใช้อาหารสูตรสมุนไพรเพื่อป้องกันโรคได้นะครับ วันนี้มี 9 สมุนไพรเอามาฝากกันนะครับข้อที่1นะครับผักชีฝรั่งนะครับ หรือผักชีใบเลื่อยนะครับ ประกอบด้วยวิตามิน A นะครับวิตามิน C นะครับวิตามิน E นะครับและวิตามิน K นะครับรวมถึงธาตุอาหารต่างๆ อีกเยอะเลยนะครับ จะช่วยทำให้ไก่มีสุขภาพที่ดีนะครับ และช่วยกระตุ้นการวางไข่ให้ได้นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับกล้วยนะครับมีวิตามิน B นะครับวิตามิน B6 นะครับรวมทั้งแมกนีเซียมนะครับโพแทสเซียมโปรตีนและไฟเบอร์นะครับส่วนตัวที่3นะครับมะละกอสุกนะครับแนะนำให้กินทั้งเมล็ดนะครับเพราะเมล็ดมะละกอเนี่ยจะช่วยถ่ายพยาธิได้นะครับแล้วก็มะละกอจะช่วยย่อยทำให้ไก่ได้สารอาหารเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนตัวที่4นะครับฝรั่งนะครับมีวิตามินซีสูงนะครับจะช่วยทำให้ไก่มีภูมิคุ้มกันช่วยป้องกันโรคไข้หวัดได้นะครับตัวฝรั่งเนี่ยนะครับจะช่วยล้างสารพิษได้นะครับและป้องกันโรคอหิวาในไก่ไข่ได้ดีนะครับตัวที่5นะครับแครอทนะครับตัวแครอทเนี่ยจะช่วยไล่พยาธิได้นะครับและก็เป็นยาออกฤทธิ์แก้อักเสบนะครับส่วนตัวที่6นะครับส้มโอนะครับส้มโอมีฤทธิ์ช่วยขับพิษนะครับแล้วก็มีวิตามินอยู่เยอะนะครับจะช่วยให้ไก่มีสุขภาพที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวที่6นะครับคะน้านะครับเราสามารถเอาคะน้ามาให้ไก่กินได้นะครับคะน้ามีวิตามิน B6 นะครับมีวิตามิน C นะครับวิตามิน K นะครับวิตามิน A นะครับแล้วก็แคลเซียมโพแทสเซียมนะครับทองแดงและแมงกานีสนะครับตัวที่8นะครับผักบุ้งนะครับจะมีวิตามิน A นะครับวิตามิน B1 B2 B3 นะครับแคลเซียมฟอสฟอรัสและก็ธาตุเหล็กนะครับตัวที่9นะครับถั่วเขียวนะครับถั่วเขียวเมื่อทำให้สุกนะครับจะมีโปรตีนอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็มีวิตามินนะครับมีตัวสารนะครับแอนตี้อนุมูลอิสระจะช่วยให้ไก่มีอายุยืนยาวนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับและนี่ก็คือ 9 สมุนไพรที่เราเอามาฝากกันนะครับสามารถเอาไปผสมในสูตรอาหารให้ไก่กินเพื่อเป็นอาหารสมุนไพรได้นะครับวันนี้พ่อเลี้ยงไปแล้วครับสวัสดีครับยินดีครับ